วันนี้เราก็จะมาลองดูว่าในวันปกติเนี่ยเราจะใช้เงินไปกี่บาท
สองอย่างนี้ห่อหนึ่งแล้วก็สองอย่างนี้ห่อหนึ่ง
เอาน้ำไม่เครื่องเลย ปลาเปา
ไม่เอาไม่เอา
ได้จ้ะ8 บาทจ้ะ
เต้าหู้8 บาทข้าวห่อละ20โอ้เค็มก่อนเลย 1 2 3 4 5หมู5 ชิ้นข้าวเหนียว1เดี๋ยวดูอีกห่อ หมูฝอยกับหมูหวานก็ไม่แย่นะโอเคพอหายหิวได้อยู่สองอย่าง40คืออิ่มแน่นอนอ่ะ อิ่มแบบอิ่มเลยอ่ะ เฮ้ยหมูฝอยอร่อยนะ เข้มข้นดี โอเค ก็ประมาณนี้
ก็มาต่อกันด้วยตอนเที่ยงกับร้านข้าวมันไก่
เนื้อน่องมีอยู่ป่ะครับ เหลือแต่หน้าอกนะครับ เอาพิเศษห่อหนึ่งครับผสมก็ได้ผสมไก่ทอดก็ได้ ได้ครับ ร้านนี้ต้องไปซื้อก่อนเที่ยงนะเพราะว่าถ้าไปรอเที่ยงอ่ะไม่ได้กินหรอกมันหมดก่อน ขายดีอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ อร่อย เดี๋ยวมาลองไก่ทอดบ้างดีกว่านี่น้ำจิ้ม กรอบ กรอบมากไก่ก็อร่อยชอบไก่ทอดว่ะเผื่อชอบกว่าไก่ต้มอีกนะไก่ต้มมันต้องเป็นเนื้อน่องแต่ไก่ทอดอันนี้อร่อยอ่ะ โอเคครับมื้อเที่ยงก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูมื้อเย็นกันต่อ มีขนงหมูกรอบป่ะครับ เอาขนงหมูกรอบไข่ดาวราดข้าว
ใส่จานใส่กล่อง
ใส่กล่องครับ ขนงหมูกรอบไข่ดาว60 บาท เฮ้ยราคาดีจัดราคาดีเลยดู60 บาทได้นี่พริกน้ำปลากับไข่ดาว นี่หมูกรอบได้1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น โอ้ยเสื้อขาด อ๋อครับ อร่อย ร้านข้าวต้มนายแฉ่งดึกๆคนเยอะนะร้านนี้ หมูกรอบคือดีเลยแต่หมูกรอบเขาจะมันเยอะนะ ก็60 บาทอ่ะมันก็ได้เท่านี้แหละถือว่าได้เยอะแล้วแหละ รสชาติแบบตามร้านข้าวต้มเลยนะขนงแบบยังกรอบๆอยู่อ่ะ ก็ดี สรุปวันนี้ก็ใช้เงินไปประมาณ168 บาทก็ตีไปประมาณ200จริงๆกินทุกวันก็ได้นะถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทสำหรับค่ากินถือว่าเยอะอยู่นะแต่พอเขาจริงๆ 6,000 ไม่พอหรอกครับค่ากินนะ มันแพงกว่านั้นเยอะ